คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าห้องนอนที่เราคิดว่าแสนจะอบอุ่นและปลอดภัยที่สุดกลับมีบางสิ่งที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ซ่อนอยู่ในที่นอนและหมอนเรากำลังพูดถึงไรฝุ่นค่ะไรฝุ่นคืออะไรแล้วมีลักษณะหน้าตาแบบไหนไปติดตามกันได้ในวิทยาศาสตร์รอบตัววันนี้ค่ะ
ไรฝุ่นนะครับไรฝุ่นเป็นสัตว์เล็กๆชนิดหนึ่งนะฮะ เขาเรียกสัตว์ขาปล้องมีขนาดเล็กนะครับหายใจเนี่ยทางผิวหนังนะมีขนาดเล็กมากประมาณ300ไมครอนถามว่ามันอยู่อย่างไรนะครับมันอาศัยเศษขี้ไคลขี้รังแคที่ร่วงหล่นจากตัวเราไปปกติชีวิตของเราเนี่ยนะช่วงชีวิตของเราตลอดชีวิตของเราเนี่ยเศษผิวหนังของเรารังแคของเราเนี่ยมีการร่วงหล่นประมาณ 3-4 กิโลกรัมนะครับซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะมากถ้ารวมกันตลอดชีวิตของเรานะครับเพราะนั้นในแต่ละวันนี้ผิวหนังเราร่วงทุกวัน ผิวหนังที่เราร่วงนี้เป็นอาหารชั้นดีของไรฝุ่นที่บนที่นอนของเรานะมันอาศัยโดยการกินเศษขี้ไคลขี้รังแคบนที่นอนนะฮะเพราะนั้นฟูกที่นอนของเราเนี่ย ส่วนหัวจะมากกว่า ส่วนปลายเท้า
จากที่อาจารย์ได้อธิบายเกี่ยวกับตัวไรฝุ่นมาแล้วอยากรู้ว่าเจ้าตัวไรฝุ่นนี้เราสามารถพบได้ที่ไหนบ้างคะ
ไรฝุ่นนะครับที่หลักๆจริงๆก็คือที่นอน เพราะเราอยู่บนที่นอนนะฮะเศษผิวหนังอาหารทั้งหลายที่อย่างที่บอกว่าเป็นแหล่งอาหารชั้นดีของพวกไรฝุ่นเราเจอได้ที่นอนนะฮะหรือพรมตามพื้นห้องนอนนะฮะบนโซฟาเราสำรวจในห้องนอนกับห้องนั่งเล่นนะฮะซึ่งมีโซฟาอยู่ก็สามารถพบไรฝุ่นได้อีกอันหนึ่งที่มีความเสี่ยงก็คือตุ๊กตาที่เด็กกอดไว้เป็นประจำก็มีไรฝุ่นอยู่ไรฝุ่นเป็นสัตว์เล็กๆเพราะนั้นสามารถที่จะ ติดตัวเราไปติดสัตว์เลี้ยงเราไปลมพัดพาไปได้ทุกที่นะครับได้ทุกที่เพราะฉะนั้นเราสามารถพบไรฝุ่นได้แทบทุกที่เหมือนกันแต่จะพบมากที่สุดบนฟูกที่นอนของเรา
ติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับไรฝุ่นได้ใหม่ในรายการวิทยาศาสตร์รอบตัวตอนหน้าค่ะ